สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออกวันที่ 9 เดือน 4 พ.ศ. 2568 นะครับกับแนวทางนิเคอิเช้า VIP แล้วก็นิเคอิบ่าย VIP นะครับ ครับแนวทางนะครับ ก็เป็นการคิดการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์นะครับ หาเลขเด่นนะครับจาก 0 ถึง 9 เนาะก็คัดมาให้เหลืออยู่แค่ 2 ตัวนะครับ ที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับมันย่อมมีความเสี่ยงนะครับเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้ เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูผลออกนะครับนิเคเช้า VIP ผลออก 23863 นะครับ 23863 อันนี้ผมเจาะไม่เข้าเนาะนะครับเจาะที่ 81 มันไม่มีเลข 3นะครับก็ถือว่า เข้า 8 วิ่งโลดนะครับส่วนชุดวินมีเลข 6 เลข 8 เนาะมันไม่มาด้วยกันนะครับ ก็ถือว่าเข้าวิ่งโลดอย่างเดียวสำหรับนิเคอิเช้า VIP นะครับ เรามาดูรอบบ่ายนะครับรอบบ่ายผมผลออก 40355 40355 นะครับ ก็ถือว่าแนวทางวันนี้หลุดนะครับสำหรับ เลขเด่นวิ่งลูด รอบบ่ายนะครับ ในวินมันก็มีนะครับมี 4 มี 5 แต่ว่ามันไม่เข้ากันนะครับ4ไปหลักร้อย 5 ก็ ออกเบิ้ลนะครับ แล้วก็ถือว่าเข้าแนวทางเดียวนะครับสำหรับแนวทางในวันนี้นะครับวันที่ 9 เดือน 4 พ.ศ. 2568 นะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางในวันที่ 10 วันที่ 10 เดือน 4 2568 นะครับสองแนวทางเหมือนเดิมนะครับนิเคอิเช้า VIP นะครับแล้วก็นิเคอิบ่าย VIP นะครับ กับแนวทางผมก็พูดไป ต้นคลิปแล้วเนาะสำหรับ แนวทางนะครับ ตัวเลขที่นำมาลงนะครับก็เป็นการคิดการวิเคราะห์นะครับไม่มีใครทราบว่าผลมันจะออกอะไรนะครับ ฉะนั้นการที่นำแนวทางไปใช้ <coughs> มันก็มีความเสี่ยงนะครับ ถามว่าเสี่ยงมากเสี่ยงน้อยมันก็ 100% นะครับ เพราะว่าเราไม่ทราบนะครับ ก็มาดูนิเคอิเช้า VIP เลยเนาะนะครับ นิเคอิเช้า VIP วันนี้ชุดวินผมให้ที่ 49507 ครับ4 9 5 0 7ส่วนเลขเด่น ผมให้ที่4กับ9ครับ4กับ9วันนี้ผมชอบ ตัวที่ชอบมากที่สุดผมชอบเลข9นะครับวันนี้ชอบเลข9ก็เจาะ ให้2ชุดนะครับใครที่ต้องการเพิ่มเติมก็จับเอาในชุดวินเลยนะครับยึดเลขเด่นเป็นหลักนะครับ ท่านชอบ4ท่านก็จับ4ไล่เลยนะครับ49 45 40 47นะครับ ท่านชอบเลข9ท่านก็จับเลย94 95 90แล้วก็97นะครับ ส่วนตัวที่ผมจะจับนะครับผมก็จับให้เฉพาะตัวเน้นให้นะครับ ชุดแรกนะครับผมจับไปที่45ชุดที่2 95นะครับ ก็2ชุด ส่วน3ตัวนะครับ3ตัวผมจับให้2ชุดเหมือนกัน ก็จะเป็น4 9 5 แล้วก็ 7 4 5 2 ชุดนะครับ ไม่ต้องเน้นหรอกเนาะตัวไหนนะครับผมก็เน้นที่เลขเด่นแล้วนะครับ ก็มีอยู่ชุดเดียวนะครับแต่ว่าท่านต้องการเพิ่มเติมก็ จับในวินเลยนะครับ กลับไปกันต่อที่ นิเคอิบ่าย VIP นะครับวันนี้ชุดวินผมให้ที่ 4 5 1 2 0ส่วนเลขเด่น เลข 4 กับเลข 5นะครับเลข 4 กับเลข 5 นะครับ ระวังเลขเด่นมาด้วยกันนะครับ 95 ผมจับให้แล้วนะครับเห็นไหมครับ 95 ตัวที่ผมเน้นให้นะครับ ส่วนชุดนี้ผมเน้นในที่ ผมเน้นในที่เลข 5 นะครับ เน้นในที่เลข 5 ก็จะจับไปที่ 1 จับตัวนี้ก่อนเนาะนะครับ 4 4 2นะครับ 4 2 แล้วก็ 5 1 3 ตัว 6 5 1แล้วก็ 7 5 1 นี่คือ 3 ตัวนะครับ นั้นก็ ตัวที่ผมเน้นผมก็เน้นในที่เลขเด่นแล้วเนาะก็มีอยู่ชุดเดียวนะครับ ใครที่ต้องการเพิ่มเติมก็ จับเอาในชุดวินเลย กับเนี่ยเลขเด่นมาด้วยกัน 95 ก็ติดไว้ด้วยก็ได้ 95 94 นะครับ 95 94 49 45แต่เอาชุดวินพิเศษแล้วก็เลขเด่นด้วยกัน 4 ตัวก็ไปจับไล่เลยนะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ กับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีในวันที่ 10 เดือน 4 พ.ศ. 2568 นะครับก็ขอให้โชคดีทุกท่านหยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ